หรือใครได้บอกเซิร์ฟกากาปิดปิดไปเถอะไปวันต่อมาปิดจริง ใครพูดอะอยู่วันนั้นอะอย่างหา
ไอพี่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 เริ่มมีรางออกมาแล้ว
เออ
พี่ลางมาเลยเมื่อกี้ ก็ไม่ได้ว่ะวันนั้นแบบมันดักห้อง
โค้เหรอ
เออเด้อ
งั้น
โอเคโทษช่วยไม่ทัน ในห้องเขียวเต็มหมด
เฮ้ยยาวตายเพื่อนตาย
เฮ้ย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  ไม่ยาวหรอพี่
เฮ้ย โดนได้ไงวะ งงเลย
ล็อกไง
ยาวเลยพี่
ยาวหมดยัง
ยาวไอ้ฮักอะ ฮักตายแล้ว
หักหักที่ยิงหัวเมื่อกี้นี่ ห้องเขียวอะสามตัว
อ้าวแล้วเพื่อนปล่อยยาวเยี่ยมสวยที่สวย
พี่ยู
ซ้ายพี่ซ้ายซ้าย
ไม่ต้องดันก็ได้รอก็ได้รอ เอาเลือดบอกนะรอให้
น่าจะอยู่ อยู่นู่นแหละ
เจ็บป่ะพี่พี่เอาเลยก็ได้ พี่เก็บไว้เถอะพี่
เดี๋ยว ตามไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ยาว
โอเครับทราบ ไม่เป็นไงต้องถึงมือ เออ
ใจเย็นใจเย็น
เอานะจากนั้นมาวะ
ไปดันให้มันยิงอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
เล่นเล่นใจเย็นแบบพี่อะ
โอ้ยเหี้ยสายมาอีกแล้วหมีภู
ครับสวัสดีครับ
อีกแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
ห้องเขียวอะ
โค้งหนึ่ง
พี่โดดแท่นพี่แท่นกระโดดแท่น
ฮะ
บนบนเยอะพี่บนเยอะ กระโดดแท่นตัวหนึ่งอะตรงบันไดเลาะตรงอ่านเลาะ
ไม่มี
พี่ว่าโดดแท่นกันวะ
เข้าบนเหรอพี่ บน
บน
เสียง
ถมแล้ว
เอาเหรอ
แน่นก็เนี่ย
ครับบนครับบนครับ มีอีกนะมี ตัวหนึ่งกำลังเข้าหนึ่งสองสามปั๊บ
ผมบนเนาะ
ใช่พี่
โอ้โหไม่ตายเหี้ย
เฮ้ย บนเข้าพี่บนเข้าแล้ว
อุ้ย
หมดแล้วสินะ
โดนส่วนเม็ดเดียวตายแต่ยิงมันไม่ตาย
แยก
ทราบ
เข้าบีเลยเข้าบีก่อน แท่นตัว เจอ
หนึ่งดอกนี่แม่งดาดาดาปืนมันแรงแปลกๆวะ
เฮ้ยไม่ตาย
บ้านบ้านมันเดินเลยไม่ได้นะมันอยู่แท่นตัวแท่นตัวเข้าเอ
วางเอวางเอ
เอ
วางบุญดักนะพี่
แท่น
ตัวตัวหนึ่ง
ระวังบุญดัก
แท่นหนึ่ง
ตัว
ตายแท่นตายหลังประตู
ในห้องหลังประตู
หลังประตูไหลแล้วโบ๊ะ
สวยสวยหนึ่งอยู่ไหนพี่วางคุมคนหน่อยพี่แท่นแท่น
หนึ่ง เฮ้ย
แท่นแท่นแท่น
เฮ้ยหลังเข้า
มาพี่มาแล้วมาแล้วพี่
โอ้โหไม่เสร็จวะมันพูดเสร็จแล้วอะไอ้เหี้ยโทษว่ะเนี่ยเครื่องผมมันชอบไปของผมชอบไปกู้เต็มหลอดแล้วอะกู้เต็มหลอดแล้วมันไม่เสร็จอะคืออะไร
ปากดิสเปรย์กดตัวอะไรนะ
ก็วายวายวาย
โค้งโค้งโอเคเพื่อนเดินตัว
พี่ไม่มีนี่หว่า
ตายคนตายตัว
เฮ้ย
น่าจะได้ไม่มีใครมาถ้าหลุด
หลุด
โอ้โหนัดเดียวครับ
กันกันกัน
ตาย
นะครับคนสองอยู่อยู่อยู่
ยาวไหมเนี่ย
บนบน
เอาลงพี่เอาลง
บนจะเข้าบนจะเข้า
หนึ่งสองสามสี่แล้วสี่ตัว
บนหนึ่ง
โอ้
หลุดบนหลุดสามบนสาม
ถอยไม่ได้พี่ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้โดนนั่น
เอกเอาเลือดเปล่า
ไม่พี่ไม่ไม่มีอยู่
แท่นแท่น
มีสามตัว
เข้าห้องละ เอาเสียง
ตัวมันยัดผมดิพี่
ลงสามแยกลงสามแยก
แท่นแท่นแท่นมีแท่นแท่น สามแยกเหรอ ก็เหลือตัวเดียว เฮ้ยพี่มันเข้าบีตรงพี่อย่าไปบี
มันรู้พี่อยู่นี่เว้ย
อันนี้ไปไหนไม่ได้แล้วอะ ไม่รู้ว่าแท่นมาดักพี่ยัง
หนักแล้ว
พี่มันหลังมาเลย
<laughs>
เฮ้ยตายได้ไงวะ
Mission success.
พร้อมกันอ่ะเมื่อกี้เวลาหมดอ่ะ
ดาดานี่กลัวพัดมาได้ไงไม่รู้วะ
มายาตัวยาตัวยาตัว
เม็ดเดียวตายอะ
เอาแล้วเอางัดมางัดมาขายอีกหนึ่งอ่ะ
แหมยิงกูมาเลย
แต่ละพี่
ตายไปเนี่ยตัวเนี้ยมีผู้อะ ชอลเดอร์ บนเข้าเยอะไปนะ
ตัว
เอาเดอร์โหดอะพี่รับมันเข้าแกนเลย
โอ้
อืม
สองตัวสาม
โอ้โหสามตัว
ที่อะไรวะเกม
ไม่มาแล้ว
สามแยก
แค่หนึ่ง
เฮ้ยเลือดไม่ขึ้น
เออ
เป็นเรื่อง
มาแล้ว
หนีพี่หนีหนี น่าจะดักที่แล้วแหละ
ใต้ตีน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 
อยู่เยอะ เฮ้ยพี่พี่ใจพี่
เบลลี่
เธอเธอเธอ กำลังจะวิ่งอยู่แล้ว
Mission failed.
อดใจไม่ไหวเจอคน ต้องใส่
โอ้ยเฮ้ย
เออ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 
เฮ้ยยิงไม่ทันแม่งเว้ย ห้องใหญ่พี่ห้องใหญ่
หมดเลย
สวยสวย
ตึง
มันแพ้เกมเร็วเหรอพี่ เกมช้ามันตึงกันจังวะพอเกมเกมเร็วมันไปไม่ทันอ่ะ
ไม่มี
ไม่แน่น่าจะดักทางเลย ดักเกิดดักเกิดดักเกิด
หน้าเฮ้ยพี่มันดักมันดักเยอะเลยหน้าจอ เฮ้ย
ไม่ต้องเก็บยังวิ่งแม่งเลย
เข้า
ปุ๊บก่อน เลือดไม่ขึ้น
ฮะ
เข้าเข้า
เฮ้ยรู้ได้ไงเฮ้ยหลัง
เอ้า
โดนเลือดหมดโค้งพี่บนบนโค้งบน
ตัวละเม็ดไหน
โค้งบนสุดท้าย
เฮ้ย
โค้งบน
ไอ้เหี้ยตัวละเม็ด
สามแยกต่อสามแยกลงสามแยกสามแยกพี่สามแยกแล้ว
อ่ะ
สวย
ตัวละเม็ดอะ
ถ้ามันหันนี้ฟอร์ดน่าจะตายว่ะฟอร์ดปืนมันแรงที่ตาย ดูทางนั้นอ่ะมีมันอยู่คนเดียวดู
เอาเรียกมาพี่เอาเงียบเอาเงียบ ฟังระวังดันสั้นนะ
พี่ว่าโค้งเหมือนเดิมเว้ย
ไม่มีปูงนั่งดูเลยวะ บอกตำแหน่งเหรอ
เหี้ยจะตายจะตายจะตาย
ยาวว่าง
เป็นใครถึง
ยาวผมสักคนนะพี่
เฮ้ยเอมีคนดูจริงไหมนะ
มีภูมันดูตำแหน่งอ่ะพี่มันยืนดูเลย
มาก
โอ้โห
มีปูสายปะเนี่ย
แน่นอนครับไม่ต้องห่วง ไม่ได้สายเขาแค่ขายจนรวยแล้วเนี่ย
สายบอก
เนี่ย กินแล้วมันไม่ขึ้น
ยาวเงียบพี่ยาวเงียบนะไอ้เหี้ยยืนมองผมเลย ของแน่
แผ่นแผ่นมันเช็คแล้ว
ไปพี่นะไป
หมด
คุณดู
พี่ดูยาวนะ
ติดไข่โอ้ติดมีภูมันตีนอะไรนี่ มันบังผมนะพี่ พี่มีภูมันตีนผม มันบังผมไม่ให้ผมเล่น ให้ผมเล่นอ่ะมันบังผมอ่ะ พิมพ์พิมพ์บอกตำแหน่งอ่ะดิ
ไม่ตายเจ็บมาก โอ้ยเหี้ยไม่ขึ้น
แต่พี่วิ่งตามผมเลย พี่พี่เอามาจากที่ผมดิ ตันไม่ออกห้องเออ่ะออกแล้ว ท่านลงท่านลงท่านลงโอ้ปล่อยบัง
Blue team win.